ดำแท้วะ
บ่เขาว่ามันเป็นเออ
<laughs> ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง อ้าวมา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 
มาเด้อค่ะเด้อ จวด ๆ จวด ๆ ยามบ่าย ยามแลง
สวัสดีค่ะ
ส สวัสดีค่ะ
ช่องมีเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์แล้วก็ช่อง
สวัสดีค่ะ ช่องน้องพาขวัญ น้องแผ่นดิน จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ
รู้สึกว่ากล้องกล้องรจริตนี่สิอันนั้นเด้
ว่างั้นผิดคิว เผลอแย่งกันเว้า
อ่าตำกุ้ง กุ้งลวก
โอ๊ย ตาแซ่บแรงค่ะ
ตำกุ้งลวกตำเองเดี๋ยวเด้อเอานี่คุณมาฟัน
อร่อยไหมไม่รู้
อร่อยไหมไม่รู้แน่นอนล่ะ
อร่อย แน่นอนอยู่แล้วแหละ ฝีมือคนนี่
โอเคอ่ะน้ำปลาอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ห่อนบักทั่ว ถั่วคั่วเองนะคะมื้อนี้อากาศดีก็เลยซื้อมากินส้มตำโทรเอิ้นคุณจ๋าคุณจ๋ากินส้มตำอยู่บ่ เอิ้นเอมมี่อยู่ได้แต่ว่าเอมมี่เราเฮ็ดงานก็เลยบ่อยากให้เราเคิก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่
ก็เลยบ่อยากให้เราเคิกอ่าข้าวปุ้นนะคะแล้วมีอีหยังเอิ้นกันกินตำบักหุ่งซื่อๆอ่ะ
บ่มีเฮ็ด บ่ได้มีเวียกหยังบ่ <laughs> เนี่ยเวียก
<laughs> มีอยู่ค่ะมีอยู่แต่ว่าขี้คร้าน
แล้วเวียกแล้วนะคะ เว้าผิด เว้า เว้าเล่นซื่อ
ติดโควิดติดโควิดอะไรวะกล้องคุณจ๋าได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ ๆ
อันนี้ผักนะคะเด้อผักนี่ก็จะมีชะอมอันนี้ถั่วลันเตาหวานเอ้ยถั่วอีหยังหวานวะนี่ผักบุ้งตะหลายมือแล้วมะเขืออ่ะซิมซิมเลยซิมเลย
ใช่ค่ะ อานี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ
แล้วก็ ไอ้อีหยังสตอแกะไว้ตะหลายมือแล้วมันเลยดำอ่ะซิมมึง
สะตอ ค่ะ เป็นจั่งใดคะ <laughs> เขาสิด่าเราอยู่เดะ
<laughs>
ด่าหยังบ่
เอาบ่บ่ได้ใส่ซ่อนกลางแล้วเดี๋ยวขอไปเอาซ่อนมาอันนั้นมาก่อน
เออ เออ ๆ โอเค ๆ
เดี๋ยวพยายามเอาซ่อนกลางเด้อขออภัยเด้อใส่สิ่งเด้อมึง
อั่น มื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากเพิ่นก็เลยเอาบักม่วงนะคะ อยู่บ้านน้า บักม่วงมันมาฝากเพิ่น มากินส้มตำนำกันเด้อค่ะเด้อ จ๊วด ๆ ค่ะ จ๊วด ๆ นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตคนบ้านนอกเราเนาะแม่ลินเนาะ
แมน
อืม
<laughs> มื้อนี้เรียบร้อยแฮงใส่ผ้าถุง <laughs>
แต่ตัวจริงเพิ่นแต่งตัวงามงาม
ผ้าถุงนะคะใส่ผ้าถุงตลอดเอามาเด้อค่ะสิว่าบ่เอิ้นเด้
อืม
ผ้าควันนั่นนอนติแผ่นดิน
พาขวัญหลับ นอนสับหัวแลง
อืม
ไปบ้านน้าไป
อืม
อั่น ต่อยบักม่วงมานะ ก็เลยแบบเอ้า
ถึงถึงผักบ่
ขากลับเพิ่นละหลับแหม อืม
เลยเผายังกันแล้วมันเนี่ย
อืม แซ่บ บอกได้คำเดียวว่า
แซ่บ
กลมกล่อมแซ่บนัว
อืม
กุ้งนี้เราลวกก่อนนะคะ
ช่วงนี้ต้องกินกุ้ง
แม่น ต้องกินของสุกนะคะ
กุ้งสุก
บ่ บ่กินของดิบ
มีบักกอกด้วยค่ะสิแซ่บักกอกใส่ตู้เย็นอยู่ตลอด
ฟรีซไว้บ่
ฟิตไว้กินได้เบิดปี ล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้มันแห้งแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตเลยค่ะ
อืม ก็เป็นเคล็ดลับการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเนาะ
แม่น ลิ้นเป็นคนมักกินส้มตำแล้วก็ที่มีอุปกรณ์ ในตู้เย็นตลอดนะคะมาพุ่ง อ้ำอ้ำอ้ำเด้อ
กับพ่อมันหุ่นดี เพราะอีหลีเพิ่นกินผักเก่ง
<laughs> อืม
อืม
ชงผักวะ
เดี๋ยวโรยกัน แต่กี้กินบ่เป็นเด้อสะตอว่าซื่อเด้อ กินเป็นตอน ไปกรุงเทพที่เคยเพิ่นผัดอืมใส่กุ้งให้กิน
อืม
กินเป็นและติดใจบัดนี้
แบบ
แม่นค่ะ อร่อย อ้าวเนาะสองสามมื้อมานี้ก็ร้อนร้อน
อืม ฮ้อนแห้งค่ะเดี๋ยวเนี่ย
ร้อน
มื้อนี้มันฮ้อนสามเจ็ดสามแปดบ่
อืม
เห็นไหมยังหอม แม่แบ่งกุ้งไว้ให้หนูตรงนั้นนะลูก
มาลงมา
สวัสดีก่อนลูกนะสวัสดีสวยๆมองเห็นไหม
อืม
มองเห็นแก้มหอมไหมคะ
บ่เห็น บ่เห็น
ไม่เห็น
เพิ่นหลบหลบอยู่มุมเสานำ
<laughs> ลูกสาวว่ามากินปลาร้าค่ะ เลยบอกคือแม่ ถ้าขวัญกินอยู่บ่
พาขวัญบ่บ่ทันกิน
อืม
กินบ่ทันเป็น
อ่ำอ่ำ
อืม
อืม
ไผกินเป็นน่ะสิติดใจปลาแดกมันแซ่บเนาะ มันนัว มีน้องคนหนึ่งตอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ มีน้องคนหนึ่งเพิ่นเป็นคนใต้ ที่แรกมันบ่กินปลาแดกเดะส้มตำ
อืม
มันกินบ่เป็น บัดทีได้กินป๊าด กินฮอดตอน สีกฮอดปลาแดก โอ้
โมโหจากของแซ่บซะแล้ว ของแซ่บอีสาน
มันฉีกปลาแดกอีหลี มันมักแรงคันชวนกินส้มตำปลาร้านี่โอ๊ย
ของแซ่บอีสาน อืมข้าวเหนียวยัง
กินคักกินแหน่ว่าซั้น
อืม อืม โอ้เนี่ย โชว์เนี่ยนิดหน่อยจะว่ากันเด้อเฒ่าแล้วค่ะ สี่สิบแล้วก็มีโชว์นั่นโชว์นี่แน่นิดหน่อยแหละเนาะ <laughs> คนมักบ่คือกันนะ
ทางนี้แต่งงานบ่ทันได้หรอก ลูก
แม่ลูก
ร้อน แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนธรรมดาล่ะ
อืม หนหวยลูกมาพิงแหน่ก็ยังหนหวยล่ะ มันร้อนอากาศร้อน ลูกมาเฟือมาหยัง โอ๊ย ซิดออกร้อน
เขาบ่ได้แต่งมาจากปีแล้วตั้งแต่เขาเฮ็ดอั่น <coughs> ของเก่าออกมาเฮ็ดของเก่าอะค่ะบ่บ่ค่อยได้แต่งเด้
อืม
ตะกี้เขาไปเก็บสแตนเลสเนาะคุณจ๋า
อืม ๆ
เขาใส่เสื้อขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายแล้วเขาก็ไปเคลียร์ตะกี้มันจะมีขี้กลึงสแตนเลสนะคะที่เขางานกลึงอะมันจะเป็นเพา มันจะเป็นเพาอะค่ะแท่งแท่งประมาณนี้แหละเป็นเพาแล้วเขาก็กลึงในโรงกลึงอะแล้วมันก็มีเศษ
อืม
มันก็สิมีเศษสแตนเลสเป็นชิ้นเป็นเพาที่เหลือเขาก็ไปนั่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์เทิงแดดร้อนเทิงน้ำมันใส่กันบู๊ยเขาบ่อยากกินเลยคุณจ๋าว่าเขาผู้ให้
อืม อืม
ผู้ให้ แต่เขาก็ต้องอดทน
อืม
เพราะว่ามันต้องเริ่มสร้างอนาคตแล้วอะนะ มันจั่งใดก็ลอง ลองเบิ่งซะก่อนจั่งซี้แหม
อืม
ใส่ซิ้นพู้นเดะ <chuckles> ฮอดบ่กล้าเข้าห้างหม้องที่เคยผ่านเดะ
ประสบการณ์ การ อืม
<chuckles> ที่ หม้องที่เขาเคยแบบว่า อั่น ผ่าน เคยไปเที่ยวไปหยังแต่งตัวน่ะโอ๊ย
อืม
บ่กล้าเข้าไปอยากอายเขาอะนะ มันผู้ร้ายหลาย
อืม ไป อั่น ลุยเองเลยแม่นบ่
อืม
อืม
ช่วงแรกแรกบ่ มันบ่ทันได้อันนั้นเดะ บ่ทันได้กล้าจ้างคน บ่มีเงิน
อืม บ่มีเงินจ้างต้องลุยเอง
อืม
เถ้าแก่ลุยเองก่อนนะคะ คือจริง ๆ เรา ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอะ มันต้องรู้ตั้งแต่
แม่น
สากกะเบือยันเรือรบ เว้าซื่อซะ บ่ให้ตั๋ว บ่ให้ไผตั๋วเราได้
แม่น เราต้องรู้
แม่นบ่ล่ะ
ไปคัด
ถ้าเราบ่รู้เราสิสอนเขาบ่ได้นะ
แต่กี้มันก็ต่างกันเดะ โลละสามสิบกว่าบาท ได้สิบโลนี่ก็สามร้อย
อืม อืม
ถ้าได้ประมาณแบบห้าสิบโลเนี่ยอุตส่าห์พันกว่าบาทอะ โอ้โฮ มันไปหาไสบ่ได้แล้วนะ
เพิ่นละบ่
ไม่เฉพาะงานตัวนี้มา
อืม
ถ้างานตัวนี้มาเขาสิคัดเองซี้นะ แต่ว่าแบบว่าเสี่ยปุ๊เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องคัดดอกมันเสียเวลา แต่เขาบอกว่าเขาขอคัดได้บ่
อืม
เคลียร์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  กินไหม ฮะ
ไปเก็บ
อืม
คือแบบว่าเริ่มต้นจาก ไปไปซื้อเองเลยแม่นบ่
ศูนย์
หรือจั่งใด
แม่มาป๋าไปไหนอ่ะ ไปตลาดไปด้วยไหมลูก
แต่ว่าเพิ่นน่ะมีความรู้เกี่ยวกับสแตนเลสนะคะ
ปุ๊รอลูกด้วยลูกไปด้วย ใส่แมสด้วยลูกแก้มหอมป๊าป๊าไม่ได้ไปลูก เดี๋ยวเย็นๆจะป๊าป๊าจะไปอยู่ลูก เขาเริ่มต้นมาจากแบบว่า เงินมันบ่หลายอะคุณจ๋า เงินทุนบ่หลายแม่นบ่ จะไปซื้อแต่เจ้าเล็กๆน้อยๆบ่กล้าเข้าไปหาเจ้าใหญ่
อืม
เพราะว่าถ้าเพิ่นขายให้บ่มีเงินซื้อเดะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าไปหาเจ้าใหญ่อะ ราคามัน มันตลาดมันขึ้นสูงสุดแล้วอะค่ะ ฮะ แก้มหอมไปเอาป๊าไปเดี๋ยวป๊าเรียกลูก ป๊ายังไม่ไปลูก
มันร้อนอยู่
ทำยังไงด้วยค่ะ
<chuckles> เฮ็ดบาปคนทางบ้านอีกแล้ว
อืม
แซ่บพอดีนัว
อืม
อ่า ต่อ ๆ ลูก อั่น เขาเจ้าท่าฟังอยู่
อืม
<chuckles> หมายถึงว่าทางบ้าน <chuckles>
อืม มาเนี่ย เขาก็เริ่มออกไป ไปหาลูกค้า แรกๆก็บ่มีลูกค้าได้ได้แต่นามบัตรมา เขาก็โทรหาเพิ่นบางคนน่ะเป็นปีเพิ่นขายให้อะ
อืม
ปีนึงอะคุณจ๋าโทรไปซื่อๆโทรแบบไม่มีความหวังอะ เจ๊คะวันนี้สแตนเลสราคาเท่านี้นะคะ เจ๊มีของไหมคะ อ๋อ เจ๊ยังขายให้เจ้าเก่าอยู่เลย
อืม
อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจ๊ดูให้แล้วกัน โทรไปคือเพิ่นบ่ขายบ่ได้ว่าสิขายให้เด้อค่ะ
ส
ถึงคุณจะมีเงินก็ช่าง แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีลูกค้าเก่ายังมีแบบว่าคนเก่าติดต่อจั่งซี้แหม
อืม
บางเทื่อก็ฟลุก ไปเก็บลูกค้าน้อยน้อยก่อนมันได้แล้วเพิ่นก็แนะนำเจ้านั้นเจ้านี้ให้เพิ่นแนะนำแบบปากต่อปากว่าคนนี้บ่โกงบ่กินบ่บ่ตุกติกเด้อจั่งซี้นะคุณจ๋าเขา
อืม อืมอือ ค่ะ
เขาเลยเริ่มเริ่มไคแหน่เริ่มมีลูกค้า
เริ่มมีฐานลูกค้าว่าซั่นเถาะ
เริ่มมีแต่ก็ยังยากอยู่เพราะว่าหนึ่งราคามันบ่ได้บางเทื่อเฮ็ดได้กำไรเที่ยวหนึ่งหักค่าน้ำหมอกน้ำมันแล้วเหลือห้าร้อยเขาก็เอาเดะ
อืม
พันหนึ่งก็ถือว่าได้หลายแล้วนะแรกแรกอืม
เขาก็เอาเบิดนั่นล่ะสมัยก่อนเนาะ
คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เราอยู่ได้กำขี้ดีกว่ากำตดให้เว้าซื่อซื่อซะ <laughs> สองร้อยสามร้อยห้าร้อยเอาเบิดบ่คิดว่าสิฮอดมื้อนี้เดะ
แม่น อันนี้จับที่ สองนะ แต่ <laughs> มากินนำของฟรีประจำค่ะ
<laughs>
นำเพิ่น
อืมคุณจ๋าเราบอกว่าตำส้มมื้อใดเอิ้นแหน่เด้อแม่ลิ้นว่าซั่นว่า
เออ เพิ่นตำแซ่บหั้นนะ กิน กินส้มตำหม้องอื่นมัน มันท้องอืด เว้าซื่อซะ ส่วนใหญ่อะ
บ่แม่นแล้วพี่บูลบ้านเราเพิ่นมักตำเผ็ด
ตำเผ็ดโพดนะ เราก็
เผ็ดแบบเผ็ดปี๊ดอะของเขานี่มันสิแบบว่าไม่ต้องเผ็ดมากแต่ว่าสีสัน
อืมกินได้เรื่อย ๆ เนาะ
อืม ทีมงานก็คิดฮอดเดะซุมนั้นน่ะ <laughs>
เออ เขาไปไสอะ
เขาก็กักตัวคือกันทีมงานนั่นซุมอั่นทีมงานบ้านนาแกค่ะที่กินส้มตำนำกันเพิ่นก็กักตัวคือกันน่ะนะอ้ำเด้อ
อืม อันนี้พอดีแบบอยู่ฝั่ง บ้านฝั่งตรงข้ามกันเนาะ บ่ได้ไกลกัน บ่ได้ไปไส
อืม
อั่น ช่วงกักตัวนี่ น้ำหนักเขาลดสามโล
คือกัน
บ่ค่อยได้ไปไส
บางคนก็อ้วนเดะบางคนน้ำหนักขึ้น
บางคนก็อ้วนแม่นอยู่ น้ำหนักลงสามโลแหม ภายในอาทิตย์กว่ากว่า
สะตอ
อร่อย
ยังลูก
คิดถึงเมียจารย์วุฒิเนาะ เพิ่นอันนี้
อืม
กินส้มตำนำกันมื้อนั้นค่ะ
แม่นอยู่
อืม
มื้อนั้นลิ้นบอกเราอยู่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปหา
อืม
แต่ว่าลิ้นสิอยู่นั่นได้บ่โดนเด้คุณจ๋ามันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์
อืม อยู่ในป่า
แม่นเพราะว่าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เพราะว่าบางเทื่อลูกค้าโทรมาเพิ่นติดต่อบ่ได้ค่ะลิ้นลิ้นจะฟ้าวอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับจั่งซี้แหม
แป๊บเดียว อืม
อยู่เทิงเขาเนาะ
เขาก็บ่ทันเคยไปจักเทื่อ
อันนี้ก็คั่วเองเนาะคั่วไว้กิน
กินเล่นเล่นเนาะ
อืมแซ่บ
กินผักหลายหลายมันท้องบ่อืดเนาะ
อันออกมากินอยู่นอกบ้านนะคะเด้อ อ่า อหย่างเฮือนนั่นคลิปได้อันอหย่าง TikTok อะ ตอนนี้เวลาห้าโมงนะคะกินอยู่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อ
นั่นก็บ้านนะ อะไรนะดารัตกับอะไรนะ <laughs> ถ้าผู้ใดได้เบิ่ง TikTok อะค่ะดังเด้อ
อืม บ่ทันหัดเล่นอยู่
ถาม เออถามว่าอายไหมอ่ะฮะอหย่างนั้นถึงแล้วหัวเราะไหม <laughs> แต่ยังหัวอยู่เด้อค่ะบ่มีอหย่างกับพากันเล่น TikTok เด้อ
TikTok
คลายเครียด
คลายเครียดบ่แม่นหยังหรอก คือมาเม้ามอยกันนี่คือคลายเครียดลดอาการ ความเครียดนำ คือ ความเครียดจาก อา ภาวะอากาศร้อนด้วยแม่นบ่ล่ะ
อืม
จากสภาพสังคมปัจจุบันด้วย เพราะว่า
โควิดนำเนาะ
โควิดนี่ล่ะเว้าซื่อซื่อซะ
ทั้งเศรษฐกิจ
อืม
อืมหลายอย่าง
เพราะว่าบางทีเราอยู่บ้านซื่อซื่อมันเครียดนะค่ะ เข้าใจทุกคนอยู่สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ต๊ายตายแบตใกล้จะหมด <chuckles>
อืม ส้มตำบ่แพงกินได้เรื่อยๆ
อืม
แต่เป็นอาหารที่แบบว่า ถ้าผู้ใดคิดถึงรจรินต้องคิดถึงส้มตำและขนมจีนบ่ว่าสิเป็นรุ่นใดรุ่นตั้งแต่ประถมมัธยมปวสหม่องเฮ็ดงานทุกคนนะคะ <laughs>
เลามักกิน กินได้ทุกมื้อนะเลานี่
กินอีหลีอีหลอเลยเด้ว่าว่ากินเล่นๆเนี่ยเขามักกินนะ
ทางนี้ก็มักกินอยู่แต่ว่าหั้น อาจจะไม่ทุกวันนะ
อืม
มีหมู่กินจั่งแซ่บ กินผู้เดียวบ่แซ่บเด้อส้มตำ มันกินได้เรื่อยเรื่อยนะ อ้าว แล้วบัดนี้จั่งใดต่อบัดตาทีนี้
อืม
เผื่อมีคนอยากรอฟังอยู่จั่งซี้นะ
แต่ตอนนั้นพอแบบว่าพอเริ่มมีลูกค้าเจ้าสองเจ้าน่ะคุณจ๋า
ชอบ อืม
เขาก็พยายามเพียงไหนก็ได้ให้ลูกค้าขายเขาเขาโทรแจ้งราคาเพิ่นอยู่ตลอดถ้าสมมุติว่าราคาขึ้นก็ฟ้าวโทรบอกเพิ่นเลยนะคะว่าราคาขึ้นเด้อ เพิ่นก็ เพิ่นก็อาจสิแบบว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นก็อาจสิสัมผัสเขาเบิ่งน่ะนิสัยใจคอเป็นจั่งใดจั่งซี้นะบ่บ่แม่นว่าคนสิมามักเว้าเว้าตั๋วจั่งซี้ค่ะเพิ่นสิเป็นคนตรงตรงจั่งซี้นะ
อืม
ลูกค้าเพิ่นก็อาจสิมองว่า เออราคาขึ้นก็เออคนนี้บ่ตั๋วบ่อิหยังก็ขายให้แล้วเพิ่นก็ดูน้ำหนักที่เขาซื้อมากับน้ำหนักที่ขายให้เขามันก็ใกล้เคียงกัน
อืม
มันก็มีบางเจ้าที่ไปไปตั๋วไปโกงน้ำหนักเขาจั่งซี้นะ
อืม
อืมมันก็มีแบบนั้นนะลักเอาของดีมาใส่ของแบบว่าเอาของราคาเยอะมาใส่ของราคาน้อยจั่งซี้แหมอันใดที่เรามองแล้วว่าตัวนี้น่ะอุ๊ยพี่พี่ขายได้ราคามากกว่านี้นะพี่ทำแบบนี้ได้ไหมเจ๊ทำแบบนี้ได้ไหมเจ๊จะเพิ่มราคา
อืม
ก็กลายเป็นว่าเพิ่นเพิ่นก็ขายให้เพราะว่าช่วงนั้น มันมีอยู่เจ้าหนึ่ง เอ่อเพิ่นขายเป็นขี้กึงเหล็ก บัดนี้พอเขาไปเห็นเขาเอาตัวอย่างไปตรวจมันเป็นขี้กึงสแตนเลสดูดติด มันเพิ่มราคาให้เพิ่นได้อีกโลละห้าบาท ยังคุณจ๋าขึ้นอะไร
แบต
เออ
Low แบต
เออมันมันเพิ่มราคาให้อีกโลละห้าบาทนี่เพิ่นก็มีความรู้สึกเพิ่นประทับใจจังซี้นะเพิ่นก็ขายให้เขาตลอด
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ เออ เพิ่นอาจจะเอ็นดูนะ
ใช่
แต่ว่ามันมาเจอช่วงอันน้ำท่วมตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเขาได้ของเจ้าเนี่ยคุณจ๋า
อืม
เดือนละสามร้อยตันอะ เขาคิดว่าเขาต้องรวยแน่นอน รวยแน่นอน เดือนละสามร้อยตัน มาเจอน้ำท่วมอะ น้ำท่วมโรงงานเจ๊งไปเลยค่ะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ประเทศลาวหรือว่าประเทศหยังบ่รู้กัน
อืม อืม ปี ปีอะไรนะ ห้าสี่ เปล่า?
อืม นั่นแหละ ช่วงนั้นเขา เขาผ่อน เขาผ่อนรถอยู่แค่คันเดียวไง เขาเขาผ่อนนั่นคัน
อืม
Fortuner คันนั่นน่ะนะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้ ให้เราอยู่รอดแล้วเรา ให้เราบ่อายคนที่เราออก Fortuner มาจั่งซี้นะ
อืม
แล้วที่เขาออก Fortuner ก็ญ้อนว่า
ตอนนั้นมีกำลัง แม่นบ่
ไม่ไม่ได้มีกำลังมากมาย
หรือจั่งใด?
แต่การที่คนเราสิ สิซื้อ ซื้อขายของอะค่ะ บางเทื่อลิ้นคิดว่า มันต้องดูดี ดูเหมือนมีเงิน
อืม
แล้ว แล้วลิ้นน่ะเป็นเด็กน้อยกับเสี่ยปุ๊อะนะ ไป ไปติดต่อเพิ่น เราก็เลยเฮ็ดให้เราดูภูมิฐาน
เออดูภูมิฐาน
ถึงความเป็นจริงนั่นบ่ได้มีเงินอิหยังหลายเด้อค่ะ แต่ว่า
มันเป็นรูปลักษณ์ภายนอก เขา มันเป็น
กลยุทธ์ทางการค้าจั่งซี้นะ เราคิดไว้อะนะ มันจะให้มัน มัน มันคือมีเงินจั่งซี้นะ ไปซื้อของเขานะ อู้ ขาดหัว หัวขาด <laughs> หัวขาด
หัวขาด <chuckles>
นั่นล่ะ ก็ ก็ ก็มีลูกค้าหลายเจ้าค่ะ ที่เขาดูเรารูปลักษณ์เราอะนะ แล้วเพิ่นก็ เออ มองว่าอาจจะมีตังค์ซื้อก็เลยขายให้เราแบบนี้ มันก็
กลยุทธ์
ก็ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ได้เรื่อยๆ ลุ่มๆดอนๆ ก็เอา เอา เอาข้อผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์จั่งซี้นะ เราต้องเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ ลูกค้าเจ้านี้
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีผู้ใดแนะนำมาให้ก็ไปหาเพิ่นเลยเดะ ไปนี่ก็ซื้อกระชงกระเช้าแนะนำตัวให้นามบัตรสวัสดี
อืม
มันก็มีบางคนที่เพิ่นบ่ขายให้ ก็หลาย มีบางคนที่ได้งานแล้ว ก็เซลส์บริษัทออกไปเองจั่งซี้นะ ช่วง ช่วงที่เขาเจอแบบว่าเขา เขาได้ของจากโรงงานนี่แม่นบ่ เขาเคยได้ เคยได้ แล้วจู่ๆแบบว่าบริษัทเขาขยายกิจการ
อืม
เขาให้เซลส์ออกข้างนอกอะคุณจ๋า แล้วแบบเขาสมมติว่าสแตนเลสเขาซื้อเขาสามสิบใช่ไหม เซลส์อะก็ซื้อสามสิบ แต่เขาพอได้ราคาสามสิบ เขาต้องไปซื้อคุณจ๋ายี่สิบเก้า ก็ได้กำไรบาทนึงสินะ แล้วอีเซลส์บริษัทอะ มันมาซื้อคุณจ๋าสามสิบแล้วคิดว่าคุณจ๋าจะขายให้ใคร ยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
ก็ต้อง สามสิบ
ใช่ นั่นแหละมาที่นี่
อืม เหมือนกับว่าเขามีเซลส์ไปหาลูกค้าเองนะคะอืม
แมน เขาก็ต้องคิดอีกแล้วว่าเขาสิคุยกับ เขาจะคุยกับบริษัทยังไง แล้วเขาสิคุยกับลูกค้าจังไดเพื่อที่เขาสิได้ของ
อืม
สิไปด่าลูกค้าก็บ่ได้เด้
ใครให้ราคาดีกว่า ก็ต้อง
อ้อ
มันก็เป็นธรรมดา
เออมันเป็นธรรมดาคือคือเออ
ของคนขาย
วันนี้เขาก็เลยคิดว่า เขาสิต้องคุยกับลูกค้าจังไดเพื่อที่ลูกค้าสิบ่สั่งเขา ต้องคุยจังไดให้ ให้เซลล์คนเนี่ย ให้มันเลิกมาซื้อของอยู่บริษัทเขา <laughs> บางมื้อก็ประสาทขึ้นโอ
มันต้องมีปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะ
้ยแบบเขาเครียดมากมื้อนั้นเนาะ ของหกสิบตันเขาแบบเขาชวดอ่ะคุณจ๋า
อืม
เขาอุตส่าห์แจ้งราคาพ่อใหญ่นี่มาอยู่ประมาณสองเดือนนะเขาคิดว่าเขาสิได้แล้ว
อืม
สรุปสุดท้ายมันเอาไปกินเซยเลย อื้อหือ
เป็นจังหวะเวลา บางทีมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลานำแม่นบ่
ด่าลูกค้าบ่ได้เด้อด่าแล้วเดี๋ยวเขาไม่ขายให้เราอีก <laughs>
แม่น แม่น
ก็เลยต้องต้องยอมทำใจแล้วก็ไปคิดกลยุทธ์สิเฮ็ดจั่งใดแบบใดสิขู่แบบใดสิจั่งใดแบบใดอะนะ นั่นล่ะ มันโอ้ยมันหลายอย่างค่ะ
หลายอย่าง
มันหลายอย่างแล้วก็เขาก็เก็บหอมรอมริบได้กำไร เอ่อ มัน มันช่วงที่เขาได้กำไรอะมันสิเป็นช่วงที่สแตนเลสลงของลงปุ๊บ แล้วก็ของช่วงที่ของขึ้นอะ เพราะช่วงของขึ้นอะมันได้กำไรเด้คุณจ๋าเพราะว่าบางทีเขาซื้อมาจั่งซี้เขาซื้อมาสามสิบบาทมื้ออื่นขึ้นมาสามสิบสองซี้นะ
อืม
เขาอาจเขาอาจจะทำโควตาไว้แค่สิบตัน แต่ว่าเขาได้ของจากลูกค้ามายี่สิบตัน เขาได้มาอีกสองบาท ของซี้นะ มัน มัน มันเจอเป็นช่วงแบบนี้ล่ะ ช่วงของขึ้นของลงอะนะ เราสิเก็บได้ช่วงนี้ล่ะ
ประมาณ ประมาณว่า เออ ราคามันขึ้นลงกับภาวะตลาดจั่งซี้แม่นบ่ไอ้สแตนเลส
เออ ตลาดโลกเลย เศรษฐกิจโลกแต่ข้อยจะบอกให้ฟังมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาออกไปเฮ็ดแรกๆเลยเด้อเขาไปเฮ็ดแรกๆเลยเด้อบ่ทันได้รู้เด้ทองเหลืองทองแดงอะไรยังไงแบบไหนอะ
ตลาดโลกแล้วว่าซั้น อา ๆ ๆ
เบิ่งบ่ค่อยเก่ง มันมีอยู่รอบหนึ่ง เอ่อ เขาไปซื้อสแตนเลสลูกค้า เขาก็เขาอะก็บริสุทธิ์ใจว่าเป็นสแตนเลส แล้วทีนี้สแตนเลสมันคือเหลี่ยมๆมันเงาๆค่ะสแตนเลสมันเงาๆอะนะเขาก็บ่รู้ดอกบัดนี้พอเอาไปขายตอนตอนนั้นก็เขาก็นั่งอยู่บ้านเด้เสี่ยปุ๊ก็โทรมาว่า ฉันว่าอันนี้มันสแตนเลสแปลกๆนะซั่นนะเสี่ยปุ๊ว่าทางนี้ก็ว่าแปลกแบบใดเนี่ย นี่นี่แปลกแบบนี้ แต่ลูกค้าผู้ที่เขาซื้อเขารู้แล้วว่า อันนี้มันไม่ใช่สแตนเลสเขาเจียแล้วมันแบบว่าประกายไฟมันบ่คือกัน เขาตรวจแล้วประกายไฟบ่คือกัน
อืม
ลูกค้าก็โทรมาไอ้รถเอ่อลูกค้าสิเอิ้นรถเด้อค่ะเด้อลูกค้าอยู่กรุงเทพไอ้รถ เอ่อสแตนเลสอะจะขายก็ขายนะแล้วพรุ่งนี้ของลงแล้วเขาก็จับผิดลูกค้าทำไมต้องขู่วะ
เออ
เอามาขู่กูเฮ็ดหยังวะนะเขาคิดในใจบัด
นี่หัวไวนะคะ หัวไว เห็นไหม มี ต้องมีปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะ
บัดนี้แฟนแฟนเขาก็ว่าแปลกๆฉันว่าสแตนเลสนี่เอานี่ไปตรวจไปตรวจก้อนมาสันว่าเสี่ยปุ๊ก็บ่ได้รู้ว่าเป็นอิหยังท่านนี้ก็บอกเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียรอแป๊บนึงนะคะเขาก็พยายามโทรไปถามลูกค้าว่าถ้าสมมติว่าถ้าสแตนเลสมันมันเจียค่ะเขาเขาเขาจะมีเครื่องเจียถ้าเจียแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้ประกายมันออกมาเป็นแบบนี้แบบใดโทรไปถามลูกค้าคนนึงเขาบอกว่า
เออ
มันอาจจะเป็นทองเหลือง
อืม
บัดนี้ลูกค้าก็โทรมาขู่อีกต้องตอนนี้นะ
แสดงว่าเรา ทองเหลืองราคาจะเยอะมาก
ทองเหลืองตอนตอนนั้นนะคะสแตนเลสซื้อมาโลละแปดสิบบาททองเหลืองโลละร้อยหกสิบ
ครึ่งต่อครึ่ง
ของตันหนึ่งคุณจ๋าเขาก็ภาวนาอยู่เขาก็เฮ้ยเอาไหนดีวะเขาก็เลยโซทิมเลยนะว่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าเขาเอาสแตนเลสตัวเนี่ยลองเบิงไปขายให้อีกเจ้านึงเขาสิมีสิทธิ์ตรวจ เพราะว่าเขามีเครื่องเครื่องยิง
อืม
แต่ว่าจะได้ราคาน้อยกว่าเจ้านี้ประมาณสองบาท บาทหรือสองบาทเนี่ยจำไม่ได้ผู้นี้กับครูไอ้รถเองต้องขายนะเองเอามาแล้วโอ้ยเฮียเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะคะ ของมันมีปัญหาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรถดูอีกทีนึงว้าวยังไงก็ได้ให้เอาของออกมาก่อนนะนะถึงมันสิแบบว่าขาดกำไรกับว่าเป็นอย่างอะค่ะ สรุป ก็เลยเอาของออกเราไปส่งอีกหม่องนึงก็ตั๋วเพิ่นก็ตั๋วเพิ่นอีกแล้ว
ของออกนี่หมายความว่า ของออกจากโรงงานนั้น
เอาของคืนมาไม่ขายตอนตอนแรกกะว่าจะขายแต่ว่า
อ๋อ กลับคืน คือประมาณว่าอยู่กับโรงงานนั้นแล้วเปล่าอ๋อ
เออ เฮ็ดจั่งดอกจั่งใดก็ได้ให้เขาเอาของออกมานะนี่ก็บอกโอ้เฮียคะแฟนหนูคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะถ้ายังไงเดี๋ยวหนูเอาไปดูก่อนหนูก็ไม่ค่อยมีตังค์เฮียรวยแล้วให้โอกาสน้องอันนี้ก็บอกไปได้มันเขาก็บอกไปได้
อาโอเค อืม นั่นไง ๆ
เพิ่นก็ว่าเออเพิ่นก็รู้แล้วล่ะผู้นั้นน่ะเพิ่นรู้แล้วว่าทองเหลืองเพิ่นสิหักคอเขาอะนะจะสรุปเอาออกมาบัดพอออกมาเป็นทองเหลืองคุณจ้า
โอ๊ย กรี๊ด บ่แม่นถูกรางวัลที่ หนึ่ง นะคะ
บ่เฮ็ดงานอยู่สามมื้อพาลูกน้องไปเที่ยวพัทยาเลย
<laughs>
เอ้าได้กำไรมาเกือบแสนน่ะ
นั่นไง
มันเป็นอีหยังที่โอ้มันมีแบบนี้เหรอ
เป็นดวงอืม
มันมีแบบนี้มันฟลุกแบบนี้ได้อะค่ะเว้าเลยว่าแบบว่า
เห็นไหมคะ
มันตื่นเต้นมันแบบว่าอันนั้นอีหลีเด้อคุณจ๋า
มัน มันต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถ ประสบการณ์เนาะ พูดถึงเนาะ
อืม ช่วงนั้นเขาออกมาใหม่ๆไหวพริบปฏิภาณนำเลยเด้
มันต้องมัน อืม
แล้ววันนี้เขาเนี่ยก็ย้านแต่ลูกค้าให้เสี่ยปุ๊นี่ก็ด่าเอาเอาเลยเอาเลย
อืม
สรุปก็คือได้กำไรมานั่นแปดหมื่นเกือบแสนนะคะ
อืมการประสบการณ์
โอ้บ่น่าเชื่อเลยอะน่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นไปได้ก็สบายเลยนะว่าเฮ็ดงานที่สามมื้อไปเที่ยวพัทยาเฉยเลย
บ่แม่นถูกเลขแล้วเนาะ อุ๊ย ถ้าแม่นขายให้พ่อใหญ่นั่นคือสิแบบว่า
ได้กำไรสองบาทไงถาสมมติว่าตันหนึ่งก็สองพันไงสองสามพันนี่ได้กำไรเหมือนกันแต่นี่ได้มาแปดหมื่นกว่านะโห
เอ้อ กี่เท่าล่ะคะ ประมาณ ก็กดเครื่องคิดเลข <tsk>
โอ้ยคือยาวแท้จะค่อยตัดเอาแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวช่องขอซ้ำนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยแบตข้อยก็สิเบิดแล้ว เดี๋ยวมาฟังต่อนะคะ เพราะว่าบ่แม่นหยังดอกแบตสิเบิดเออ
มีอีกหลายเรื่องเด้
มีอีกหลายเรื่องแม่นบ่
มีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวสิบอกให้ฟังมีอีกหลายเรื่องประสบการณ์เยอะมากเลยเดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
อืม ค่ะ คลิปต่ออา โอเค ค่ะ
มีไปเสิร์ฟโต๊ะจีนด้วยนะผู้บ่าวขอเบอร์โยซันเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังรอบนะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ